เปิดหมดเปลือกเอร์ ภัณฑิลาเผยมีพระเอก2คนตามจีบ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวที่ต้องบอกเลยค่ะว่า เห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับเเอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น อดีตพิธีกรสาวจากรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงขั้นสุด กับความเซ็กซี่ที่เรียกได้ว่า unlimit โดยล่าสุดเเอร์ ภัณฑิลาได้ไปออกรายการแฉทางช่อง GMM 25 พร้อมทั้งเปิดเผยในเรื่องของความรัก ซึ่งพิธีกรได้ถามว่าตอนนี้มีพระเอก2คนเข้ามาจีบ ซึ่งแอร์เล่าว่าเข้ามาจีบพร้อมกันน่าจะรู้จะเห็นอยู่ในงานอีเวนต์หนึ่ง แอร์ยังเล่าต่อว่ามีเพื่อนของน็อต วรฤทธิ์เข้ามาจีบด้วย แต่สุดท้ายไม่ได้เลือกเพื่อนน็อต แอร์บอกว่าเพื่อนของน็อตจริงจังกับแอร์มาก หากแอร์ไม่มีงานในวงการและมีลูกจะให้เงินใช้เดือนละ 2 ล้านบาท ในรายการน็อต วรฤทธิ์ได้เผยอีกเช่นกันว่าเพื่อนตัวเองนั้นโปรไฟล์ดี หน้าตาดี การศึกษาดี การงานดี ทำธุรกิจก่อสร้าง